พาพี่น้องมาเบิ่งแมงจิโปมพี่น้องเอ้ยตายสมมาได้มาดีแท้ เออ ของไผเอามาขายนี่ ของเจ้าบ่ เจ้าไปเฮ็ดจังได๋น่ะสาวก็ได้หลายแท้ ไต่ไฟเอา ป้าโตอีพ่ออีแม่ข่อยพี่น้องเอ้ยเกิดได้มาบ่เคยฮู้บ่เคยเห็นพุ่นน่ะ เจ้าเบิ่งนี่กระถางนี่ <laughs> เพราะว่าอยากเคิง อ๋ออยู่
นี่เสร็จแล้ว
โอ้ยมาพิลึกพิเลือแท้เนาะ ตายสมามาพี่ ปีนี้มันก็ต้องเป็นพิลึกพิเลือนี่เนาะแมงขนุนก็หลายเลยปีนี้เลย
เนี่ยมันสิท่วมใต้แล้ว
เออแมงขนุนก็หลายบางทีนี่ แมงจิโปมสร้างสมาพิลึกพิเลือแท้ ตายมาเบิ่งเบิ่งเจ๊เจ๊เอ้ยตัวมันซื้อเนาะ
บ่ยังมาติด
โอ้ นี่ก็บ่เห็นบ่จักเว้าเลยเนาะ บ่ น้ำมันท่วมซะบ่สมาหลายแท้
ฝนตกกลางเว็นกลางคืน
โอ้ยสมาสันเด้
สมาพิลึกพิเลือแท้ปีนี้วะเนาะ กิโลเท่าไหร่ละสาว
300,000 300,000
แม่นๆ ว่าแต่กิโล 300,000 บ่ กิโล 300,000 เจ๊มันซื้อส่ง เอาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากกินแมงจิโปมพี่เด้อ ทักมาหาบ่าวแม็ก เดี๋ยวบ่าวแม็กสิติดต่อให้นี่ เจ๊ใหญ่เพิ่นซื้ออยู่นี่ ตลาดเมืองแสนนี่ พี่น้องเพิ่นเอามาขายนี่
ตัวนี้ยังทันติดเลยนี่ ของไผ
ใครอยากกินเด้อ ทักมาเด้อบางทีตายมีสิเอาให้เบิ่ง มีแต่ตัวอ้วนๆ นะพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ นี่ๆๆ มีแต่ตัวอ้วนๆ เนาะ นี่ ตายตัวใหญ่ใหญ่เนาะ เห็นบ่ เออ สนัดสนัดพี่น้องเอ้ย ใหญ่แท้ใหญ่ว่า
เออ ขี้กองจ้า
บัวเนาะ เมียข่อยย้านแท้ย้านว่าเด้
นี่แหละหนัง
อันเด้อ
แก้มเหลา
คักดีเนาะ
โอ้ย ยามมึงเลยโอ้ย อยู่ในเงินงามไหม